เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ สำหรับปีนี้ แจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ยังคงอยู่ในช่วงของการทำใจยอมรับกับราคาอ้อยขั้นต้นปีผลิต หกแปดทับหกเก้า กันอยู่นะคะ วันนี้แอดมีอัปเดตจากเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายสอนอมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบบางคนอาจจะทราบแล้ว บางคนอาจจะอยู่ในช่วงทำใจยอมรับกับราคานี้อยู่นะคะ โดยบอร์ดกยท.เคาะราคาอ้อยขั้นต้นปีผลิต หกแปดทับหกเก้า ราคาเดียวทั่วประเทศที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตัน วางมาตรการจูงใจชาวไร่ตัดอ้อยสดลดเผาตามข้อสั่งการของของรัฐมนตรีธนกรนะคะ โดยนายใบน้อยสุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้เปิดเผยการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกอนครั้งที่ เก้าทับหกแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนอาทินายณัฐพงษ์รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธาน ได้มีมติเห็นชอบราคาอ้อยขั้นต้นปีผลิต หกแปดทับหกเก้า ที่ราคาเดียวทั่วประเทศ ตามที่ได้แจ้งไปแล้วคืออัตรา แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตันที่ระดับความหวาน สิบ ซี ซี เอส พร้อมกำหนดอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยที่ ห้าสิบสามจุดสี่ศูนย์ บาทต่อ หนึ่ง หน่วย ซี ซี เอส นะคะ และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม บาทต่อตัน ทั้งนี้ได้ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็น หรือประชาพิจารณ์จากเกษตรกรชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาลและผู้มีส่วนได้เสีย ตามมาตรา ห้าสิบ แห่งพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว โดยจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อพิจารณาความเห็นชอบในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ซึ่งก่อนหน้านั้น แอดได้อัปเดตรายละเอียดเกี่ยวกับส่วนนี้ไปแล้วนะคะ โดยการพิจารณาการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นปีผลิต หกแปดทับหกเก้า เป็นวาระประชุมสืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกอนนะคะ ครั้งที่ แปดทับหกแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผู้แทนชาวไร่อ้อยและผู้แทนโรงงานน้ำตาลได้หารือกันอย่างเข้มข้น ถึงการกำหนดราคาว่าจะมีราคาเดียวทั่วประเทศเหมือนเดิม หรือจะมีสองราคาเพื่อให้ชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาล ในเขตคำนวณราคาอ้อยที่ หนึ่ง สาม หก และ เก้า ซึ่งมีค่า yield น้ำตาลที่สูงในฤดูกาลผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ได้รับราคาอ้อยมากกว่าประมาณ ห้าสิบ บาทต่อตัน โดยมากกว่าชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลในเขตคำนวณราคาอ้อยที่ สอง สี่ ห้า และ เจ็ด ซึ่งมีค่า yield น้ำตาลต่ำกว่าในฤดูกาลผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด นะคะ จากการหารือในที่ประชุมทั้งสองครั้ง ผู้แทนชาวไร่อ้อยและผู้แทนโรงงานน้ำตาลได้ตกลงที่จะให้มี ราคาอ้อยขั้นต้นปีผลิต หกแปดทับหกเก้า ราคาเดียวทั่วประเทศเช่นเดิม นอกจากนี้โรงงานน้ำตาลส่วนใหญ่ได้มีเจตนารมณ์ยินดีจ่ายเงินเพิ่มในอัตรา สี่สิบ บาทต่อตัน ให้กับชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลในเขตคำนวณราคาอ้อยที่ หนึ่ง สาม หก และ เก้า เพื่อให้ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี มีค่า yield น้ำตาลสูง ได้มีเงินทุนไปหมุนเวียนในการประกอบอาชีพก่อนนะคะ โดยนายใบน้อยได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย สอนอได้เตรียมมาตรการเพื่อช่วยเหลือและดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายธนกรวังบุญคงชนะ เนื่องจากในปีนี้ชาวไร่อ้อยมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ประกอบกับนโยบายการไม่เผาอ้อยของภาครัฐ มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ตามมาตรการแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยและลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า นะคะ ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดกอนเรียบร้อยแล้ว ได้แก่การกำหนดให้โรงงานน้ำตาลรับอ้อยเผาเข้าหีบได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน และให้โรงงานหยุดรับอ้อยเข้าหีบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกแปด ถึง สี่ มกราคม หกเก้า และรับเฉพาะอ้อยสดเข้าหีบ ตั้งแต่เริ่มหีบอ้อยจนถึงวันเด็ก ก็คือ สิบ มกราคม หกเก้า นะคะ นอกจากนี้ในฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า สอนอ ได้วางแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย และโรงงานน้ำตาลที่ทำดีประกอบด้วยโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อ ปัจจัยการผลิต ฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า โดยสนับสนุนให้ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการสนับสนุนเครื่องสางตัดกวาดอัดสับคลุก เพื่อการตัดอ้อยสดและโมเดลธุรกิจใหม่คนละครึ่ง Farmer Plus โดยให้โรงงานรวมกลุ่มชาวไร่อ้อยมากกว่า สี่พันห้าร้อยสิบห้า กลุ่ม ตามเงื่อนไขโดยมีจำนวนเกษตรกรชาวไร่อ้อยรวมกลุ่ม หกหมื่น ราย และภาครัฐสนับสนุนจัดหาอุปกรณ์เครื่องสางใบอ้อย ตัดอ้อยพ่วงข้าง เครื่องกวาดใบอ้อย เครื่องอัดใบและผานสับคลุกใบอ้อย ในอัตราครึ่งหนึ่งของราคาซื้อตามนโยบายคนละครึ่งของรัฐบาล มาตรการจูงใจเพื่อแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นมาตรการเดิมที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้สนับสนุนจูงใจให้ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ การลดหย่อนภาษีให้แก่โรงงานน้ำตาลที่รับอ้อยเผาตามเกณฑ์ที่กำหนด และขอลดหย่อนภาษีให้แก่ผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าชีวมวลที่รับซื้อใบอ้อย และยอดอ้อยเป็นเชื้อเพลิง โครงการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พิจารณาสนับสนุนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการนำเข้ารถตัดอ้อยแบบปลอดอากร เพื่อให้โรงงานน้ำตาลและเกษตรกรชาวไร่อ้อย สามารถนำเข้ารถตัดอ้อยใหม่ขนาดใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาใช้งาน สน.ยังคงเดินหน้าส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล ภายใต้แนวคิดทำดีต้องได้ดี และมีส่วนร่วมกับภาครัฐในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมประกอบอาชีพและดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับชุมชนและหวังว่ามาตรการหรือแนวทางต่างๆที่ได้วางไว้จะสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลร่วมมือร่วมใจกันทำสถิติ อ้อยเผาได้ต่ำกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นายใบน้อยกล่าวปิดท้ายนะคะรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะคะหลายท่านอาจจะทราบแล้วหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบแอดก็มาอ่านเรียกว่าอ่านนะคะให้ฟังเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะคะจากเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายสอนออัปเดตวันนี้หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด